แล้วมันไม่ได้ผลแล้วปรับอยู่คนเดียว จำคำนี้ว่า put yourself first put yourself first แปลว่าอะไร เอาตัวเองก่อนคนแรก ทำให้ตัวเองก่อนคนแรก ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนคนแรก Please yourself first ตัวคุณต้องมาก่อนใคร ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นศาสตร์แห่งการ ศาสตร์แห่งทุกความสัมพันธ์เลย คือเริ่มจากที่ตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่ put yourself first ไม่เอาตัวเองมาก่อน คุณจะไปให้ใครได้อะ ให้ในสิ่งที่ตัวเราไม่มี ให้ put yourself first หมายความว่าให้ตัวเอง <coughs> ทำทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนคนแรกอะ เอาตัวเองมาก่อน นี่คือ การออกแบบ ชีวิตจากจักรวาล จักรวาลออกแบบชีวิตมาแบบนี้ perfect สมบูรณ์ ที่ทุกคนเนี่ยเติมเต็มจากตัวเอง แล้วไปให้คนอื่น Put yourself first ให้ จงให้ตัวเองก่อน พิมพ์คำนี้ก็ได้ จงให้ตัวเองก่อน อืม โอ้โห เพเคลียน ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนคนแรก ถ้าไม่มีจะให้ใครได้ You cannot give what you don't have คุณไม่สามารถให้ ในสิ่งที่คุณไม่มีได้ คุณ คุณให้คนอื่นไม่ได้ ถ้าคุณไม่มี พยายามปรับ พยายามโน่น พยายามนี่ ไม่มีทางค่ะ คนอื่นเขาไม่ได้ เขาไม่ได้รับอะไรจากคุณ เพราะคุณไม่มีจะให้เขา แต่เรารู้สึกเหนื่อย นั่นเหนื่อยคือผิดทางแล้ว ถ้าเรามีล้นมันจะไม่เหนื่อย อือหือ นี่แพงมากนะ ถ้าเรามีล้นมันจะไม่เหนื่อย มันจะ มันจะ เอ่อ ล้นออกมาเอง มันจะเหลือล้นออกมาเอง เข้าใจป่ะ อืม เพราะฉะนั้น กูให้เป็นข้อสอง ใครที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ใครที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ศศิวัล put yourself first P U T put เอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งก่อน ใจตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน หัวใจเรา เติม เติมตัวเองก่อนนะคะ ถ้า ถ้า push มันจะเป็นเหมือนผลัก ผลักแล้วมันก็ดู ดูเหนื่อย ดูสู้ใช่ไหม put yourself first นะคะ please หรือ please yourself first คือทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนคนแรก เวลาคุณ ใครที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นนะคะ แคร์ความรู้สึกคนอื่นอ่ะใครเป็นบ้างนะใครเป็นข้อนี้มันจะใช้ได้ในทุกความสัมพันธ์นะถ้าคุณปรับมาเยอะ ให้มาเยอะทุ่มเทมาเยอะพยายามมาเยอะ สุดท้ายสิ่งที่ง่ายที่สุดคือคนอื่นเรา control ไม่ได้เลย เรา control ไม่ได้ ได้คือตัวเราเนี่ยนะกลับมาทำให้ตัวเองเต็มพอเราเต็มเนี่ยมันจะเหลือล้นฟังนะถ้าคุณแคร์คนอื่นครูให้เป็นข้อสอง กลัวคนอื่นโกรธกลัวคนอื่นเอ่อเห็นว่าคุณไม่ดีกลัวคนอื่นมองคุณแบบนั้นกลัวคนอื่นมองคุณแบบนี้กลัวคนอื่นจะเสียใจ ใครกลัวคนอื่นเสียใจบ้าง ใครเคยกลัวคนอื่นเสียใจ อันนี้อันนี้เป็นสัจธรรมนะคะ เวลาเราแคร์ ความรู้สึกของคนอื่น แล้วเราพยายามไปให้อะ รู้ไหมเราให้จากตรงไหนเราให้จากความขาด พอยิ่งให้จากความขาดเนี่ยมันเท่ากับไม่ได้ให้ มันเท่ากับไม่ได้ให้มันเหมือนกับเราทำพยายามลงมือทำจากข้างนอกเพื่อชดเชย ชดเชยความขาดของเรา ความสัมพันธ์แบบนี้จะไม่ work ความสัมพันธ์แบบนี้จะไม่ work ครูจะเล่าให้ฟังนะคะ หลายคนตกหลุมพรางข้อนี้อันนี้ไลฟ์นี้แพงมากนะ <laughs> ไลฟ์นี้แพงมากครูจะเล่าให้ฟัง ยกตัวอย่างนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ หลายคนอาจจะเผลอได้ง่ายนะคะอย่างเช่นครูอยู่กับเพื่อนเนี่ย ครูอยู่กับเพื่อน ที่ที่ อยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยอยู่อยู่กับเพื่อนรัสเซียใช่ไหม แล้วก็ มันทำให้ครูนึกได้ว่าอ๋อครูต้องเอามาสอนเพราะอะไร เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่ ครูเห็นเลยว่าอ๋อลูกศิษย์ครู เพื่อนๆที่ติดตามครูเนี่ย เผลอได้ง่ายๆคนส่วนใหญ่เผลอได้ง่ายคือ ตัวเขาไม่เต็มแล้วเขาจะพยายามไปให้เพื่อนไปให้เพื่อนไปให้เพื่อนนะคะนั่นมันจะไม่ได้ผลเลยนะคะมันจะได้มันจะไม่ได้ผลเลย บางคนบอกอุ้ย เราโฟกัสเพื่อนมากพอหรือยัง นะคะอ่าครูก็มีคำถามนี้ตอนที่อยู่กับเพื่อนก็คิดนี่เราโฟกัสเพื่อนมากพอหรือยังเราให้เวลาเขาเราโฟกัสเขาได้ดีพอหรือเปล่า คำถามนี้ไม่ดีนะคะมันมันมันโผล่มาแบบนี้ เราโฟกัสเขามากพอหรือยังเราให้เวลาเขามากพอหรือยัง อ่าแล้วแล้วคำตอบมันจะตอบได้ว่าไม่พอ นะไม่พอเพราะว่าเราไปถามคำถามลบๆกับมัน แล้วสมองมันตอบได้แค่คำตอบลบๆเดิมๆซ้ำๆ ใช่ป่ะ แล้วแล้วพอคุณถามตัวเองแบบเนี้ย บอกคุยไม่พอเลยเราเอ่อไปทำงานด้วยเรา เอ่อ ไปไลฟ์ด้วยเราไปทำคลิปด้วยโอ้โหเวลาหายไปตั้งชั่วโมงกว่าไม่ได้นั่งคุยกับเพื่อนเลย ครูยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วถ้าเราไปทำจากจุดนั้น จุดที่เราขาด เราคิดว่าเราทำไม่พอ ดีไม่พอ ไม่ work ไม่ work เลย คุณรู้ไหมอัตโนมัตินะคะ โชคดีที่ฝึก แล้วคุณครูอยากเล่าให้พวกคุณเนี่ยเป็นตัวอย่างเพื่อให้พวกคุณเห็นภาพในการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับผู้อื่นนะคะ นั่นคือ โอเค ทำให้ตัวเองรู้สึกดีก่อน นี่คือคำตอบที่มาอัตโนมัติด้วยการฝึกนะคะ โดยไม่ได้วิ่งไปเอาใจเขาทันที หรือว่าพยายามไปไปให้หรือทุ่มเทแบบจากความจากความขาดแคลนข้างในเหมือนเราชดเชยสิ่งที่เราไม่ได้ทำ ถ้าทำมาจากความชดเชยเนี่ย ความสัมพันธ์จะไม่รอด เข้าใจไหม ถ้าคุณไปทำไปให้อะไรใครจากความชดเชยข้างใน ความขาดแคลนข้างใน ความสัมพันธ์นั้นไปไม่รอด ใครโอเคพิมพ์โอเคมา อืม ขออีกคนละหนึ่งแชร์สิ โอ้โห ภาพสวยมาก ภาพสวยมากเลย ทุกคนบอกวันนี้ครูสวยมาก ขอบคุณมาก คือ confirm นะ ว่าพอแสงอะไรช่วยเนี่ย มันได้เห็นความสวยชัดนะคะ แม้แต่อยู่ในแสงมืดเนี่ย ความสวยก็ยังชัดอยู่ ส่งหัวใจ ส่งหัวใจกดส่งหัวใจมาสิ เดี๋ยวครูกดส่งหัวใจด้วย นิวนิวเห็นไหมมิว วันนี้ครูสวยมาก ขอบคุณมากเลย เออ มะลิวันนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมทุกคนนะ <coughs> นบนิธิ อืม อ่ะ ใครโอเคพิมพ์โอเคมานะ พอเรา พอเรา พอเราจะไปทุ่มเทนะคะ สมมุติว่า สมมุติว่าครูไม่ได้ฝึก เอ่อ ไม่ได้ฝึกมาเนี่ย ก็จะวิ่งไปทำทุกอย่างเพื่อที่เรามาจากความขาดของเราเองว่า เฮ้ย เราให้เวลาเพื่อนไม่พอ เราก็จะไปพยายามไปทำทุกอย่างเพื่อที่จะทุ่มเทให้เขาแบบ เอ่อ มากๆเลย แต่มันจะไม่ได้ผลเลยนะคะ จนวันหนึ่งคุณจะรู้ได้ว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้อะไรจากคุณเลย ที่คุณไปทำวันนั้น คุณจะเห็น จะกลับไปมองเห็นภาพว่ามันว่างเปล่า มันแทบจะไม่มีค่าอะไรเลย เข้าใจไหม เพราะคุณไม่ได้ ไม่ ไม่มีอะไรจะให้จริงๆแล้ว แต่อัตโนมัติคือครูคิด เฮ้ย ทำให้ตัวเองรู้สึกดี รู้สึกดีก่อน ทำให้ตัวเองรู้สึกดีก่อน จากตัวเองนี่แหละ นะ ความรู้สึกดีต้องมาจากตัวเรา เสร็จแล้วเนี่ย พอเรารู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกว่าเราดีพอ รู้สึกว่าเราแฮปปี้กับตัวเองจริงๆ ความคิดคำพูดการกระทำมันตามมา มันจะมาจากความเติมเต็มของเราเอง นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญ แต่เราถ้าเราไปพยายามปรับพยายามให้พยายามแก้พยายามทุ่มเท <coughs> ทำเพื่อชดเชย สิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ยมันมาจากความขาดแคลน เพราะฉะนั้น put yourself first ทำให้ตัวเองรู้สึกดีก่อนทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน ใครโอเคพิมพ์โอเค อุไรเกรซ โอ้โห คิดถึงจังเลย ครูสวยจังขอบคุณมากนะ เห็นกระจกในตัวเองอีกแล้ว คุณชัยรัตน์บอกขออภัยมาสาย โอ้โห น่ารักจังเลยนะคะ เรารักกันจริงๆนะพวกเราเนี่ย เออ เหมือนห้องเรียนเนาะ เป็นห้องเรียนแห่งชีวิต คุณรู้ไหมชีวิตเนี่ยมันก็คือมหามหาวิทยาลัยนะคะ จริงไหม มหาวิทยาลัยชีวิตไง จริงเปล่า อืม Cheers. I love you โอเค ยอดเยี่ยมเลย นี่คือความหมายของการเอาตัวเองมาก่อน แต่ไม่ใช่เป็นไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะ อันนี้ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นการ สร้าง เอ่อ เป็นการให้ที่มาจากตัวเราจริงๆนะคะ นี่คือโลกใบนี้เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ การที่เราจะเกื้อกูลกันได้เนี่ย มันต้องมาจากตัวเราข้างในที่มีอยู่ล้นเหลือที่จะให้ บางคุณอยู่เฉยๆเนี่ยเขาก็ได้รู้สึกว่าได้รับความรักจากคุณเนี่ย เข้าใจปะ เวลาคุณรักตัวเอง เวลาคุณมีความรู้สึกดีกับตัวเองอ่ะ นั่งเฉยๆเนี่ย อยู่เฉยๆเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณเคยอยู่ใกล้ใครแล้วรู้สึกว่า รู้สึกดีไปกับคนนั้นไหม เพราะว่าเขามีล้นเหลือจากตัวเขาเอง อืม ครูดื่มน้ำยังดูสดชื่น <laughs> เดี๋ยวจะมาสอนวิธีดื่มน้ำยังไงให้มีเสน่ห์ <coughs> สิริพิมล ยอดเยี่ยมเลยทุกคน เออ โห ภาพสวยจริงๆเนาะ เรามาชื่นชมกับภาพกันเถอะเนี่ย เออ ชื่นชมกับภาพนะพวกเรา อืม เฮ้ย ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนรู้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ถ้าถ้าคุณเนี่ย เจอใครหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะคะ จำไว้ให้จำวันนี้ไว้ว่าคนที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือตัวคุณไม่ใช่คนอื่น เพราะคุณเพราะคุณให้อะไรใครไม่ได้ตอนนี้ ใช่ไหมอืม มีคนถามว่าเอ่อดื่มอะไรคะ อ๋อ ดื่มน้ำ sparkling sparkling water กับน้ำมะนาว <laughs> กับมะนาวกับมะนาว อะไรนะเอ่อเลมอนนะเป็นเป็นเลมอน โอเค <coughs> อ่ะใครมีคำถามถามตรงๆมานะ ถามมาได้เลย คุณสิริพิมลนะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวให้ตอบคำถามนี้ ตอบคำถามนี้ที่ตอนแรกเลยนะคะ ตอนแรกเลย สามีนอกใจ และขอคืนดี ขอโอกาสให้กลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ยังไม่เลิกกับมือที่สามจนกว่าเราจะกลับไปอยู่ด้วยกันก่อน คุณรู้ไหมว่าอันนี้ไม่ใช่กรณีแรกที่ครูได้รับนะคะ มีหลายคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้ ก็คือ สามีทำผิดกับเขา แล้วก็อยากให้เขากลับไปอยู่ด้วย แต่มีเงื่อนไข เราควรให้โอกาสเขาไหมคะ ฟังนะ เวลาคุณได้รับเงื่อนไขแบบนี้ นะคะ เวลาคุณได้เงื่อนไขแบบนี้หนึ่ง คนนั้นผิดทำผิดกับทำผิดต่อคุณ นั่นก็คือเอ่อ betray หรือว่าทรยศ หรือว่าไม่ซื่อสัตย์กับคุณ นั่นนั่นคือใครใครที่เอ่อทำผิดต่อความสัมพันธ์คะ คนที่ betray คนที่นอกใจใช่ไหมที่ผิดต่อความสัมพันธ์ โอเค คนนั้นทำผิด และอยากให้คุณกลับไป แล้ว แต่ต้องมีเงื่อนไขว่า คุณกลับไปก่อนถึงจะเลิกเนี่ย คุณรู้ไหมว่านี่ ครูจะบอกหลักการแล้วกันนะคะ สถานการณ์นี้มันจะมีได้หลายแบบนะครูจะจะไม่เจาะจงเฉพาะสถานการณ์นี้ ครูจะใช้หลักการเนี่ย ตอบ เอ่อมีคนถามว่าเมาไหม มันเป็นน้ำ sparkling water นะคะ water sparkling water โอเค อืม เมาความรัก <laughs> ทำไมทุกคน ต้องเห็นน้ำอะไรถ้าเป็นน้ำเมาหมดเลย <laughs> แล้วเวลาครูออกไลฟ์เนี่ย มีคำถามเยอะมากเลยนะ บอกว่าครูเอ่อทำไม happy จังเลยเมาหรือเปล่า You know you don't need this stuff for being good with yourself คุณไม่จำเป็นต้อง need สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะมีเพื่อที่จะอารมณ์ดี คุณสามารถอารมณ์ดีมาจากตัวคุณได้น้ำเปล่าก็ทำให้คุณเหมือนคนที่ happy ได้อะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นนี่ครูกำลังสอนเรื่องการ พึ่งพาตัวเองในเรื่องของความสุขนะคะ การพึ่งพาตัวเองในเรื่องของความสุขเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งยา พึ่งเอ่อ เอ่อแอลกอฮอล์พึ่งยาเสพติด หรือพึ่งอะไรทั้งสิ้น การที่เราจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ยนี่คือสิ่งที่ครูกำลังสอนอยู่นะคะ <coughs> มันคือ เอ่ออย่างที่ครูเคยครูเคยสอนเรื่องนี้การจูนตัวเองที่แท้จริงเนี่ยการจูนตัวเองที่แท้จริงเนี่ย ถ้าคุณสามารถเต้นได้ใน public เต้นได้ในที่สาธารณะโดยไม่ได้พึ่งแอลกอฮอล์ไม่ได้พึ่งสารช่วยใดๆ นั่นคุณกำลังจูนพระเจ้า โอเคไหม <coughs> นั่นคุณกำลังจูนพระเจ้าโอเคอืม โอเคอ่ะยอดเยี่ยมเลย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้เอ่อเรื่องสำคัญที่จะบอกพวกเราทุกคนเมื่อกี้พูดถึงไหน พูดถึงไหนเอ่ย พูดถึง การมีความสุขนะการมีความสุขการ ที่จะพึ่งตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพึ่งพึ่งสารใดๆเดี๋ยวเดี๋ยวครูมีครูมีประโยคนึงนะคะใช่ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราให้มันออกมาเพียวๆนั่นคือการจูนจูนพระเจ้านะคะจูนพระเจ้านี่คือ จูนโดยไม่ต้องใช้อะไรช่วยนะคะลองจูนสิลองนั่งเฉยๆอืม ใช่แล้วอ่าสามารถเต้นได้ในที่สาธารณะอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเต้นได้ในที่สาธารณะ หรือว่าร้องเพลงได้ในที่สาธารณะโดยไม่ต้องใช้สารเหล่านั้นช่วยเนี่ย มันมันเอ่อนั่นคือจูนคุณจูนพระเจ้าได้ได้เพียวมากๆนะคะแต่โอเคใครจะใครจะดื่มเอ่อดื่มอะไรก็ดื่มไปแต่ว่าเอ่อคุณต้องแฮปปี้นะคะต้องต้อง จริงๆก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ สนับสนุนหรือไม่ได้ห้ามใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นเป็นความการเลือกของพวกเราเองแต่ขอให้พวกเรา ได้ฟังหลักการแล้วก็ได้ได้เอาไปเอาไปใช้นะคะไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแต่ขอให้ พวกเรามีความ รู้สึกดีจากภายในนะคะถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมาจากความรู้สึกดีคือ I am <coughs> I am happy then I then I sing นะคะฉันมีความสุขฉันจึงร้องเพลง ใครเข้าใจนี่พิมพ์ yes มาเลยนะ ไม่ใช่ฉันร้องเพลงแล้วฉันมีความสุข อันนี้คือสัจธรรมแก่นสุดยอดเลย เป็นของ เป็นคำพูดของ เอ่อเจมส์ ครูจำชื่อไม่ได้นะคะ ใช้อุปมาอุปไมยข้อนี้ I am happy then I sing ใครเข้าใจอู้เข้าใจเหรอ เก่งมาก คุณรู้ไหมว่าประโยคนี้เมื่อก่อนเนี่ย ครูไม่เข้าใจ ครูไม่เข้าใจเพิ่งมาเพิ่งมาตกผลึกด้วยตัวเองเมื่อ เอ่อ ช่วงหลังๆเนี้ย สามสี่ ปีเนี้ยนะคะที่เข้าใจประโยคนี้ ครั้งแรกที่ได้ยินเมื่อ ห้าหก ปีก่อนยังไม่ค่อยแตกฉานเท่านี้ ว่าเอ๊ะอะไร I am happy then I sing ไม่ใช่ I sing so I happy I am happy หมายความว่าฉันมีความสุข ฉันจึงร้องเพลง นี่นี่นี่คือสัจธรรมนะ คือมันมาจากข้างในก่อน แล้วคุณค่อยไปทำ เข้าใจปะ แต่ไม่ใช่ เอ่อ I sing then I am happy ไม่ใช่ฉันร้องเพลงฉันถึงจะมีความสุข เพื่อให้เห็นอุปมาอุปไมยว่า อ๋อ ความสุขเนี่ย มันต้องเริ่มจากเอ่อ vibration ที่เรา vibrate จากข้างใน แล้วเราเลือกทำสิ่งนั้น โอเค เนี่ย ฉันมีความสุข ฉันจึงดื่มน้ำ เข้าใจว่า มันแปลว่าเรา เราจะไม่ไปพึ่งความสุขจากสิ่งอื่นสิ่งภายนอกเลย สมมุติมันไม่มีอยากกินน้ำเย็นๆ แต่น้ำเย็นๆยังไม่มา เราจะมีความสุขได้ไหม นึกออกปะ เข้าใจสัจธรรมข้อนี้ยังใครเข้าใจส่งหัวใจมาเยอะๆ อือหือ สมมุติว่าการดื่มน้ำเย็นๆนี่เป็นความสุขของคุณ สมมุติว่าการเต้นรำนี่เป็นความสุขของคุณ ถ้าตอนนี้คุณยังเต้นไม่ได้ คุณนั่งอยู่ในรถ เอ่อ แท็กซี่หรือนั่งไม่รู้แหละ ยังเต้นไม่ได้ แต่คุณแฮปปี้ได้ไหม มันแปลว่าเราจะไม่ไปพึ่งพาเฉพาะอย่างอื่นเพื่อที่จะมีความสุข ไม่ต้องมีเงื่อนไข คือ be happy for no reason จงมีความสุขแบบไร้เงื่อนไข จงมีความสุขแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องให้สถานการณ์นั้นมาเราถึงจะมีความสุข ไม่ต้องรอร้องเพลงเราถึงจะมีความสุข เรามีความสุข then I am happy เอ่อ then I sing มีความสุขถึงร้องเพลง โอ้โห แพงนะเนี่ย โอ้โหนี่มันลึกนะคะ ถ้าใครเข้าใจครูขอเอ่อชื่นชมและแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนครูไม่เข้าใจ ครูยัง โอเค อ่านแล้วก็ แต่พอมา พอเอ่อได้ใช้ชีวิตแล้วก็ได้สอนลูกศิษย์เนี่ย มันเริ่มตกผลึก อ๋อ เข้าใจละ มันเข้าใจแล้ว มันแปลว่าอย่างนี้นี่เอง เยอะ โอ้โห สิริพิมลจำได้เลย ยอดเยี่ยมมาก ความสุขเป็นเรื่องง่ายๆ เงื่อนไขต่ำๆ ใช่แล้วนะคะ นั่งอยู่เฉยๆก็มีความสุขได้ จริงไหม ดูใบไม้ ไหนเมื่อกี้ใครว่านะ เอ่อ ใครพูดเอ่ย เพเคลียนใช่ไหม เออ สามารถเต้นได้ อ๋อ โอเค โอเค เมื่อ เอ่อ มองเห็นเป็นเรื่องใบไม้ คือนั่งอยู่ดีๆ นั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ก็มีความสุขได้นะคะ มีความสุขได้จากการที่เห็นใบไม้ไหวก็สุขได้ นึกออกไหม ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่า อ๋อ สถานการณ์ต้องดีก่อน ฉันถึงจะมีความสุข เอาต่ำๆ ได้มีลมหายใจนี่ก็ feel so good to be alive แบบว่า เอ่อ แฮปปี้ที่มีชีวิตอยู่ <laughs> เออ ครูให้วิธี ยังไม่ได้ตอบคำถามเพื่อนเลย เดี๋ยวลืมอีก เอ่อ เดี๋ยวมันจะไปเรื่องอื่น คำถามที่ว่า สามีไปนอกใจแล้วก็ อยากให้ไปอยู่ด้วยแต่แต่ผู้ต้องให้ ต้องให้ ผู้หญิงไปอยู่ด้วยก่อนถึงจะเลิกกับมือที่สามนี่มันแปลว่าเราอยู่ในสถานะที่เราไม่มี ไม่มีอำนาจ ไม่มี power แหละ นะไม่มีอำนาจต่อรองใดๆเลย นะคะ เพราะฉะนั้น put yourself first คุณต้องมีเงื่อนไขเป็นของตัวเอง นะคุณต้องมีเงื่อนไข หนึ่ง put yourself first หมายความว่าซึ่งในที่ครูสอนเนี่ยมันสามารถตอบคำถามนี้ได้ด้วยก็คือ ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนรู้ก่อน put yourself first นี่มันตอบได้หลายอย่างนะคะทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนหรือ ถามตัวเองว่าต้องการอะไรนะถ้าเรารู้ใจตัวเองนี่คือ put yourself first เราต้องการอะไร แล้วเราเองที่เป็นคนสร้างเงื่อนไขนั้นเราต้องมีกฎของตัวเอง อย่าไป เอ่ออย่าไป เอ่อพยายามตามเงื่อนไขคนอื่นโดยที่ตัวเองสูญเสียความ เอ่อสูญเสียการฟังเสียงสัญญาณในหัวใจของตัวเองจนไปตามคนอื่นไม่ใช่เข้าใจปะ นี่ภาพสวยมากๆเลย เออ เยี่ยม กูสวยมากนะพันธิวาขอบคุณมากนะคะเห็นตัวเองผ่านครูอีกแล้วยอดเยี่ยมอืม เพราะฉะนั้น การ put yourself first นี่หมายความว่าไม่ไม่ว่าคุณจะเจออะไรแล้วคุณตกอยู่ ภายใต้เงื่อนไขอะไรที่แปลกๆนะคะที่โอ้เราจะทำยังไงดีถามใจตัวเองว่าฉันต้องการอะไร ถ้าคุณชัดเจนกับความต้องการของตัวคุณคุณ put yourself first คุณเอาตัวเองก่อนคุณจะสามารถเลือกได้ตัดได้ว่าอะไรที่ไม่ใช่คุณจะตัดเลยเพราะมันไม่ตรงใจจบไหมคะจบไหมคำถามนี้สรุปแบบง่ายๆแล้วคุณไม่อยากสอนซ้ำเยอะนะคะเพราะว่า คำถามก็เวลามีมาเนี่ยที่มันอาจจะซ้ำกับที่ครูเคยสอนก็ครูอยากสรุปให้แบบง่ายๆนะคะแบบที่ว่าคุณสามารถไปตามดูในไลฟ์หรือในคลิปอื่นๆได้เลยโอเค อืม โอเคอ่ะขอบคุณทุกคนมากเลยก็ ใครที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ ได้ฟังกฎสัจธรรมหลายๆข้อนะคะแล้วก็ มีต่ออีกเมื่อกี้ มีต่ออีกที่ครูกำลังจะบอกนะคะแต่ว่าลืมไปแล้ว นะลืมไปแล้วเมื่อกี้ครูจะบอกอะไรเพิ่มนะ เคลียร์โอเคเยี่ยมมากเลยสิริพิมล ความสุขเป็นเรื่องง่ายเงื่อนไขต่ำๆใช่ อืม อย่าไปตั้งเงื่อนไขเยอะที่จะมีความสุขอ๋อสามีต้องกลับมาก่อนถึงจะมีความสุขเงื่อนไขนั้นเยอะไหม โอ้โห เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานต้อง ต้องออก ต้องโดนไล่ออกก่อน ถึงจะมีความสุข เป็นไง ความสุขเราไปพึ่งเขา แต่ว่าความสุขเราไปพึ่งเขาละ จริงไหม อ่า ไม่มีอำนาจอะไรเลย เพราะนั้นดึงอำนาจตัวเองกลับมา ทำให้ตัวเองแฮปปี้มีความสุข โอเค อืม อ่ะ ก็วันนี้นะคะ ครูก็ขออวยพรทุกคนวันนี้มาด้วยความรักแล้วก็ความคิดถึงนะคะ ขอให้ ทุกคนมี ความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ ใครที่อยากจะถามคำถามสดๆ ให้เขียนมาที่คอมเมนต์นี้ เดี๋ยวอีกหนึ่งนาที เดี๋ยวครูปิดไลฟ์แล้วนะคะ ใครที่มาทีหลังก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะ นำคอมเมนต์คำถามหรือว่า จากใน inbox นะคะ จะเอามาตอบ แล้วจะเลือกคำถามที่สามารถเซิร์ฟทุกคนได้ แล้วก็ ตอบทุกคนได้ รับใช้ทุกคนได้ใน หมู่มากนะคะ ก็จะเลือกคำถามที่เซิร์ฟได้จริงๆ โอเคไหม คำถามเฉพาะเจาะจงทั้งหมดเนี่ย อยากให้ให้พวกเราเนี่ยเลือก เอ่อ principle หลักการที่ครูสอนเนี่ยเอาไปใช้ adapt กับสถานการณ์ของเราไม่มีสูตรไหนตายตัวนะคะ แต่ละคนแต่ละคนอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องเป็นคำตอบที่ว่าคุณมีความสุขนะคะ คุณมีความสุขแล้วก็ มันถูกต้องสำหรับคุณนี่คือสำคัญที่สุด โอเคไหมถ้าไม่ถ้าคุณ ไม่มีความสุข นั่นคือไม่สำเร็จนะคะ ความสำเร็จคือคุณเลือกทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุข คุณจะเลือกแก้ปัญหาแบบไหนก็ได้ที่คุณมีความสุข ไม่ใช่ทำเพื่อเอาใจใคร ไม่ใช่ทำเพื่อเอ่อตามเงื่อนไขใคร แต่เป็นเงื่อนไขของคุณเอง โอเค ครูให้ ข้อสุดท้ายนะคะ ไม่มีความสุขไหน ไม่มีพลังไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า การได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้ ฟังอีกครั้ง ไม่มีความสุขไหน ไม่มีอิสรภาพไหน ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เราได้รู้สึกว่า เราได้ใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของเราเอง ไม่ได้ตามเงื่อนไขของคนอื่น เข้าใจไหมนี่โหปัญญานี้ครูว่าตอบได้หลายสถานการณ์เลย Live your life on your own terms จงใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของตัวคุณเอง ไม่ใช่คนอื่นค่ะ คำตอบนี้ชัดเจนไหม ใครบอกชัดพิมพ์ yes ก่อนครูไป อือหือ ว้าว รอนะ รอพิมพ์ yes มา แล้วเดี๋ยวไป ใครมีคำถามพิมพ์มาเลย เดี๋ยวจะตอบสดๆ คุณว่าจริงไหม ไม่มีอะไรที่ดูมีความสุขและมีอิสรภาพเท่านี้ Live your life on your on your own terms เออ นี่ไงเมื่อกี้ชนทันนัทเออ เมื่อกี้ครูอ่านก่อนตอนเปิดไลฟ์ครูครูยินดีมากที่ได้อ่านผลลัพธ์ที่เขียนมาบอกครูนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ครูเรียกไปแล้ว นะเรียกไปแล้ว เออทำเพื่อความสุขของตัวเองไม่มีอิสรภาพไหนที่ดีที่สุดที่เราได้ใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของเราเอง อันนี้คืออันนี้คือสุดยอดของความจริงของโลกละนะคะ Live your life on your own terms เห็นไหมเราไปใช้เงื่อนไขตามคนอื่นเฮ้ย เอ่อต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้นะ อ่าถ้าเรา ไม่ใช่เข้าใจป่ะ เนี่ยฉันตั้งเองเงื่อนไขฉันตั้งเองใช้ชีวิตตามที่ฉันตั้งเอง นี่คือที่สุดละ ถ้าเราไปใช้ชีวิตข้างนอกเราอาจจะไม่มีไม่มีใครมาบอกเราเรื่องนี้นะคะนี่คือสุดยอดของปัญญา นิวบอก yes เออโอเคอ่ะ ไลฟ์วันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขออวยพรทุกคนนะคะให้มีความสุขเยอะๆแล้วขอ ให้ไลฟ์นี้นี่เป็นประโยชน์กับ ทุกคนให้มากที่สุดแล้วก็ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกความรักทุก คำขอบคุณทุกคำอวยพรนะขอให้ทุกคนได้กลับไปร้อยเท่าพันทวีนะคะใครที่อยากจะให้ครูไลฟ์เรื่องอะไรส่งปัญหามาได้ที่ inbox นะคะแล้วก็ หรือเขียนมาที่ใต้คอมเมนต์นะครู จะนำมาตอบพวกเราให้ถึงทุกคน ให้ได้มากที่สุดโอเค ขออวยพรบ๊ายบาย